ใช่ แต่ที่แน่ๆวันนี้เนี่ยโอ้โหร่วงระนาวมาก
อืม
ไม่ใช่แต่เฉพาะหุ้นไทยนะคะหุ้นเอเชีย
ครับ
แล้วก็หุ้นในยุโรปนะคะ วันนี้ปรับตัวลดลงไปตลาดหุ้นไทยวันนี้ลงไป สิบสี่จุดแปดห้า จุดนะคะ ไปปิดอยู่ที่ หนึ่งพันหกสิบสองจุดสามเก้า จุด ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองหมื่นแปดพันสองร้อยหนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด ล้านบาทนะคะ ไปดูสัดส่วนนักลงทุนนะคะ วันนี้ปรากฏว่าต่างชาติเนี่ยขายสุทธิออกมาหนักเหมือนกัน สองพันเก้าร้อยหกสิบห้าจุดห้าหนึ่ง ล้านบาทหลังจากที่ผลการเลือกตั้งสัปดาห์ที่แล้วออกมาเนี่ยโอ้โหฝรั่งซื้อเยอะ
ครับ
แล้วก็ซื้อน้อยลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็ขายแล้ววันนี้ก็ดูขายเห็นน้ำเห็นเนื้อมากหน่อยนะคะ สองพันเก้าร้อยหกสิบห้า
อืม
ล้านบาทด้วยกัน
ห้าอันดับหลักทรัพย์ก็ยังเป็นกลุ่มของพลังงานนะฮะก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางปตททางปตทเคมีคอลนะฮะมีกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะครับอย่าง
ค่ะ
บี บี แอล แล้วก็ท็อปไทยออยล์บ้านปูนะฮะอันนี้เป็นห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีการปรับตัวลดลงนะฮะในห้าอันดับแรกก็คือมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเนี่ยนะลงหมดห้าอันนะแดงเถือก
ค่ะ อืม ทางกระดานใช่
ทั้งกระดาษนะฮะวันนี้ลงไป สิบสี่จุดแปดห้า จุดนะครับแต่ว่าในภูมิภาคก็ปรับตัวลดลงหมดนะเนี่ยเซี่ยงไฮ้ฮั่งเส็งนะฮะ
ใช่ค่ะ หางเสียงลงเยอะเลย สามจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์
บ้านเรานี่ลงประมาณเปอร์เซ็นต์กว่าๆนะครับแต่ว่าดูทางแล้วเนี่ยต่างชาติทางฝั่งยุโรปที่มีการเปิดตลาดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเนี่ยนะเมื่อกลางวันเนี่ยนะก็ปรับตัวลดลงด้วยเหมือนกันนะครับส่วนหนึ่งก็มีความกังวลกลุ่มพิกซ์
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ พิกซ์พิกซ์เนี่ย
พลิกไอสองตัวด้วยนะตอนนี้
ภายอ่าใช่เพราะ
ต้องพลิกและไอสองตัว
<laughs> เพราะมีอิตาลีโผล่เข้ามานะคะนอกเหนือจากแลนด์โปรตุเกสกรีซสเปน
ครับ อืม
ก็ไม่รู้ว่าหมูนี่จะขยายคอกใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น ตัวจะใหญ่ขึ้นแค่ไหนนะคะ
แต่ว่าห้าประเทศนี้ก็เป็นห้าประเทศที่มีการคุยกันก่อนหน้านี้ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วช่วงปลายปีที่แล้วเรื่องวิกฤตของทางหนี้ของทางยุโรปเขาเนี่ยนะฮะก็มีโปรตุเกส
ใช่ ค่ะ
P ตัวแรกใช่ไหมฮะ I ก็มาจะเป็นไอร์แลนด์
ค่ะ ไอร์แลนด์
แต่ไอร์แลนด์นี่โดนไปก่อนนะครับแล้วก็อันที่สองนี่ก็เป็นอิตาลี
ค่ะ ค่ะ
อันที่สามก็เป็นกรีซกรีซก็เป็นรายที่สองแล้วก็ตามมาที่โปรตุเกสที่เป็น junk bond นะฮะแล้วก็ตัวสุดท้ายก็คือสเปนตอนนี้มันอาจจะลามไปที่ที่อิตาลี
ใช่ ค่ะ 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 สเปน อ่า
นะฮะแล้วก็ถ้าลามไปอิตาลีแล้วมันจะตามมาที่สเปนหรือเปล่า
ค่ะ ใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นประเทศที่ถือว่ามีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับสามของยุโรปนะคะสำหรับอิตาลีก็เลยทำให้นักลงทุนเกิดความวิตกกังวลแล้วก็มีการเทขายหุ้นกันออกมาเพราะฉะนั้นจับจังหวะกันสักนิดนึงนะคะว่าลงมาสักขนาดนี้เนี่ยยังลุ้นว่าไปรับได้ไหมหรือว่าจะลงต่อหรือเปล่านะคะ
ครับ ครับ จับไม่ทันแล้วเมื่อวานก็ลงวันนี้
<laughs> วันนี้ก็ลง
วันนี้ วันนี้ก็ลงไม่คิดว่าวันนี้จะลงอะไรอย่างเงี้ยจับไม่ทันละ
ใช่นะคะกับคุณวิชชุ
ครับ
จันทาทับนะคะผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการของบลจ. MFC ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ได้ยินนะคะ
ครับผม
ค่ะมองมองตลาดหุ้นวันนี้แล้วประเมินพรุ่งนี้ยังไงบ้างคะคุณวิชชุคะมีปัจจัยภายนอกก็น่าสนใจแล้วก็พรุ่งนี้มีประชุมกนง.ในบ้านเราด้วยค่ะ
เอ่อจริงๆแล้วมองถ้ามองปัจจัยสั้นๆก่อนนะครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ตลาดยังมีความเสี่ยงอยู่บ้าง
อืม
<coughs> นะครับ เหตุผลเพราะว่าเอาพวกผมมองใน นักเล่นสั้นก่อนก็คือว่าช่วงที่ประกาศผลเลือกตั้งมาเนี่ยตลาดมันเปิด gap นะครับ
ครับ
เปิด gap กระโดดไปบวกไป สี่สิบแปด จุดถ้าจำได้
อืม
เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วนะครับ อันนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดเป็นนักเล่นแบบเชิง trading เนี่ยการที่ตลาดเปิด gap เนี่ยแน่นอนโดยทั่วไปตลาดมักจะลงมาปิด gap นะครับเพราะฉะนั้นตรงดัชนีประมาณ
อืม
หนึ่งพันสี่สิบ เนี่ยก็มีโอกาสเห็นได้แวบๆนะครับคือลงไปปิดก่อน
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นนักเล่น short term ตอนนี้จะไม่มีใครเข้า
ค่ะ
นะครับ short term จะรอรอถอยรับไปปิด gap
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้โดยรวมๆวันนี้กับเมื่อวานเนี่ยจะสังเกตว่าตลาดไม่ได้ลงเพราะแรงขายมันเยอะแต่ตลาดมันลงเพราะว่าคนซื้อมันไม่ค่อยมี
ครับ
ค่ะ
คือทุกคนถอยไปรับหมดนะครับมันก็เลยตลาดก็คิดว่าช่วงสั้นอาจจะมีโอกาสค่อนข้างสูงที่เห็นปิด gap ที่ หนึ่งพันสี่สิบ ก่อน
ครับ
ค่ะ
นะครับส่วนหลังจากนั้นจะเป็นอย่างไรก็ตามตอนนี้เรามีปัจจัยดูสองเรื่องเรื่องในประเทศก่อนในประเทศจริงๆแล้วเรื่องการเมืองเนี่ยจะรับตัวสสกี่ท่านเนี่ยผมคิดว่าคงไม่มีประเด็น
ค่ะ
อ่ะล่าสุดนี่คุณยิ่งลักษณ์ก็ไม่ได้นะฮะ
กกต
ยังไม่มีการประกาศรับรองคุณอภิสิทธิ์ก็ยังไม่มีการประกาศรับรองอันนี้จะเป็นประเด็นไหมฮะ
คิดว่าคิดว่าไม่เป็นนะเพราะท้ายสุดเชื่อว่านะครับคือผมก็ไม่ได้รู้วงในในเรื่องตรงนี้แต่ว่าเชื่อว่าสุดท้ายตัวเลขน่าจะเป็นบวกลบจากที่ที่คาดการไม่ไม่เยอะนะครับ
อ่า ครับ อืมอืม
ค่ะ
อืม อืม
ก็คิดว่าแนวโน้มการตั้งรัฐบาลของทางพรรคเพื่อไทยก็น่าน่าจะเป็นไปตามการคาดหมาย
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมกลับให้เป็นปัจจัยซึ่งไม่ค่อยไม่ค่อยเป็นบวกแล้วแล้วก็ไม่ยังยังไม่เป็นลบนะครับ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าปัจจัยบวกไปหมดแล้ว
ก็คือการเมืองเรื่องของพรรคการเมืองเรื่องไอ้ผลการเลือกตั้งนี่เฉยๆแล้วว่างั้นเถอะ
เฉยๆแล้วนะครับที่ที่น่าสนใจคือนโยบายของของว่าที่รัฐบาลใหม่มากกว่า
อืม ครับ
ค่ะ
ซึ่งทุกคนค่อนข้างตกใจว่ามัน pro growth ในขณะที่ inflation กำลังมา
อืม
นะครับถ้าเกิดมาเร่งกระตุ้นเศรษฐกิจมากๆตอนที่หัวเลี้ยวหัวต่อที่ที่
ครับ
inflation มาเนี่ยค่อนข้างอันตรายนะครับทุกคนก็เลยระมัดระวังหรือให้ความสนใจที่จะมอนิเตอร์เรื่องนี้
ค่ะ
อาทิเช่นการเพิ่มค่าแรงซึ่งตัวนี้เป็นตัวหนึ่งแหละที่กระตุ้นตัว inflation อันที่สองก็คือเรื่อง <coughs> นโยบายเกี่ยวกับเรื่องพลังงานนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งกระตุ้น
ค่ะ
inflation ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าสองตัวมาเนี่ยโดยทั่วไป inflation เป็นตัวที่น่ากลัวที่สุดถ้าย้อนไปดูตลาดไทยสิบปียี่สิบปีเนี่ยเอ่อเรื่องการเมืองเนี่ยตลาดจะกระตุกไปกระตุกมาเสร็จแล้วก็ไปต่อ
อืม ค่ะ
ครับ
ตามปัจจัยพื้นฐานแต่ถ้าปัจจัยพื้นฐานจริงๆแย่เนี่ยอย่างเช่นปีเก้าหกหรือปีศูนย์เจ็ดเนี่ยน่าน่าลงยาว
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนั้นปัจจัย inflation กับบ้านเราเป็นเรื่องที่ต้องให้ความสำคัญค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
ส่วนปัจจัยภายนอกก็อย่างเมื่อกี้ที่เกริ่นไปแล้วก็คงจะเป็นเรื่องของปัญหาปัญหาหนี้ในในตลาดยุโรปนะครับ
ค่ะ
ซึ่งอิตาลีเนี่ยจริงๆแล้วมันประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ยูโรโซน
ครับ
นะครับ
อืม
เมื่อเทียบกับกรีซโปรตุเกสไอร์แลนด์รวมกันแล้วนี่ยังน้อยนั่นประมาณ ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ
อืมนี่อันดับสามเลย
ค่ะ
อันดับสามเลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยดูเปอร์เซ็นต์ตัว debt ต่อ จี ดี พี ของอิตาลีเองก็ค่อนข้างน่ากลัวคือร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์เกือบร้อยยี่สิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่ต้องจับตามองนะครับแล้วก็ปัจจัยหลักของอิตาลีปัญหามันค่อนข้างเฉพาะตัวก็คือเป็นเรื่องไปเน้นน้ำหนักไปอยู่ที่สถาบันการเงินซึ่งผมคิดว่าวิธีการช่วยจะค่อนข้างไม่ยากนัก
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะมันยังอยู่ในระบบนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องปัญหาของสถาบันการเงินเนี่ยบทเรียนการการแก้ปัญหาสถาบันการเงินเนี่ยในโดยทั่วไปเนี่ยระดับ global นี่เราผ่านมาหลายระลอกแล้ว ตั้งแต่สมัยเราต้มยำกุ้งไปถึงซับไพรม์เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอยู่ในเกณฑ์ซึ่งซึ่งแก้ไขได้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้ารัฐบาลยังมีตัว debt ตัว debt ของตัวตัวอิตาลีเองตรงนี้เนี่ยสูงแต่ถามว่าสามารถเข้าไปพยุงสถาบันการเงินได้ไหมคิดว่ายังอยู่ในเกณฑ์ซึ่งน่าจะได้แล้วก็คิดว่ายูโรโซนทั้งหมดน่าจะร่วมใจกันช่วยอิตาลีครับผม
อืม ค่ะ เพราะฉะนั้นจังหวะแบบนี้เนี่ย
อืม
คุณวิชุแนะนำว่าควรจะไปรอรับ หนึ่งพันสี่สิบ จุดใช่ไหมคะ ถ้ายังไปไม่ถึงนี่ก็ควรจะชะลอดูก่อน
หนึ่งพันสี่สิบจุดเป็นเป็นช่วงแรกซึ่งน่าสนใจสำหรับผู้ที่เล่นสั้นแต่
ค่ะ
ครับ
จริงๆแล้วผมในฐานะของของบลจ.เนี่ยไม่ไม่ไม่ได้นิยมเล่นสั้นมากนักแต่ก็คิดว่าถ้านักลงทุนจะเริ่มทยอยซื้อไม่เป็น
ค่ะ
แอล ที เอฟหรือเป็นอะไรพวกนั้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ผมว่า หนึ่งพันสี่สิบ จุดน่าจะเป็นจุดซึ่งซึ่งตัดสินใจได้สำหรับท่านที่ตกรถไฟตอนตอนประกาศผลเลือกตั้ง
รอต่ำกว่านี้ได้ไหมครับ
ค่ะ
รอต่ำกว่านี้ถามว่ารอได้ไหมในใจผมเนี่ยเออก็อยากจะให้รอนะครับ
ค่ะ
เออเพราะว่าถ้าดูดูดูจากสองสามอย่างที่คุณวิชุพูดถึงเนี่ยนะฮะทั้งหนี้หนี้ที่ยุโรปนะฮะ
อืม
นี่ก็หนักนะครับอ่ะเรื่องของนโยบายทางด้านเศรษฐกิจเรื่องของเงินเฟ้ออะไรต่างๆนานานี่ก็ปัญหาใหญ่แสดงว่าถ้าดูทิศทางเนี่ยมันอาจจะจะเห็นต่ำกว่านี้ได้
อาจจะแต่มันจะไม่ได้ต่ำมากนะครับ
ค่ะ
เอ่ออย่าไปกังวลหรือตระหนกว่าตลาดจะลงไปลึกมากนะครับแต่อาจจะลงเห็นลงไปเทสพันต้นๆหรือหลุดพันนิดหน่อย
ครับ อืม
นะครับในช่วงสั้นๆโดยเฉพาะ
อืม
คิว สาม ซึ่ง nature ของ คิว สาม เนี่ยไตรมาสสามเป็นไตรมาสซึ่งตลาดค่อนข้างอ่อนตัวอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
นะครับประกอบกับเรื่องภายนอกภายในเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นตัวซึ่งทำให้ตลาดลงไป test ที่ หนึ่งพันสี่สิบ แล้วก็รอดูเรื่องการตั้งรัฐบาลแล้วก็
ครับ
อืม
นโยบายเรื่องพลังงานของของรัฐบาลแต่ตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าน่าจะทำให้อุ่นใจได้คือก็ยังมีความไม่แน่นอนอยู่ก็คือเรื่องของการแก้ระดับหนี้ของประเทศอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
อืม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 นี่ปัจจัยหนึ่ง
นะครับซึ่งคิดว่าน่าจะเขาคงพยายามโซฟให้จบภายในเดือนสิงหา
อืม
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเขาออกมาตรการออกมาใหม่ซึ่งไม่ได้เรียกว่า คิว อี และจะไปเรียกว่าอะไรก็ตามแต่ผมว่าหน้าตามก็คือคือกันแหละแต่เปลี่ยน
ค่ะ อืม
เปลี่ยนตัวเรียกเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ค่ะ
นี้เนี่ยถ้าเกิดมีมาตรการออกมาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเป็นข่าวดีกระตุ้นในช่วงเดือนสิงหาเพราะฉะนั้นประมาณหนึ่งเดือนกรอบหนึ่งเดือนข้างหน้านี่ผมคิดว่ายังมีดาวไซด์อยู่แต่ไม่
ครับ
ค่ะ
ได้ลึกมากจนขนาดที่ว่าใครมีต้องเทขาย
ครับ
อืม
แต่สำหรับท่านที่รอซื้อ รอได้อีกนิดหนึ่งครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่าครับผมเพราะฉะนั้นข่าวดีของสหรัฐอันนี้ผมขออนุญาตถามนิดนึงข่าวดีของสหรัฐก็คือถ้าสมมติว่าเขามีการแก้กฎหมาย
ค่ะ
ครับ
ให้เพิ่มสัดส่วนของหนี้มากขึ้นอันนี้เป็นข่าวดีจังหวะแรก
ครับ ข่าวดีเพราะว่ามันจะช่วยสหรัฐในช่วงสั้นแต่ว่าในช่วงยาวตัวดอลลาร์จะอ่อนซึ่งจะช่วยกับ
อืม
เจ้าโฟลว์ที่มาทางด้านตลาดบ้าน
ครับ
บ้านเรา
อ่า
ค่ะ
ครับ
ครับผมครับได้ขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะคุณวิชุค่ะ
ผมขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ คุณวิชุจากบริษัทหลักทรัพย์ MFC นะคะ ก็ส่วนใหญ่ปัจจัยภายนอกก็มีน้ำหนักเยอะการเมืองก็ไม่ใช่เล่น
ครับ
เพราะมันมีเรื่องกกตรับรองผลนะคะ
เออ
คือก่อนหน้านี้เนี่ยมองเป็นข่าวดีว่าการเลือกตั้งดูเรียบร้อยดี แต่ตอนนี้ก็มีประเด็นเพิ่มเติมเข้ามา
แต่ก็ไม่น่าเชื่อจริงๆนะว่าผัดหมี่กับแค่ขนมครกเนี่ย
<laughs> เป็นประเด็น
<laughs> เป็นประเด็น
กลายเป็นประเด็นฮอตไปนะคะ
ครับ
ก็ติดตามสองเรื่องนะคะ ก็คือหนี้สินยุโรปนะคะ
ครับ
ส่วนอเมริกาเนี่ยจริงๆก็มีการวิเคราะห์กันว่าสุดท้ายแล้วน่าจะผ่านไปได้ด้วยดี
อืมผ่านไปได้ผ่านไปได้
นะคะ น่าจะผ่านไปได้
อ่า
นะคะ แต่ว่าเขาก็มี deadline เหมือนกันวันที่สองสิงหาคมนะคะ
ครับ
สำหรับการแก้กฎหมายเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐนะคะ
ครับช่วงสั้นอาจจะเห็น หนึ่งพันสี่สิบ จุด แล้วถ้าไม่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 กระโตกกระตากมากอาจจะหลุดหลุดเหมือนกันอาจจะเป็นพันจุดนะฮะก็
ค่ะ หลุดกว่านั้นอ่า ใช่ค่ะ
รอดูจังหวะละกันนะครับ
ค่ะ พักกันครู่หนึ่งนะคะ ช่วงหน้ากลับมาติดตามข่าวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ